ซ้อมกี่ครั้ง
สองสี่ครั้งครั้งครั้งสองครั้งสี่ครั้งใจเยอะเลย
หมาชีวิตนี่หลับมากที่สุด รักอาจารย์มากเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ ไม่ไปโชว์คนอื่น
น้องค่ะ
รุ่นน้อง
น้องปีนี้พี่สอง
รู้จักเขาด้วย
สวัสดีค่ะเชิญดาราค่ะเชิญขนาดใครค่ะ Hi คุณสตีฟ
Hi how are you
ของเป่าทิ้งไปแล้ว
อ้าวไม่ใช่ฉันเพิ่งแค่ไง
<laughs> น่ารักมาก ขอต้อนรับนะคะ ผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ พี่โหน่งวงธนนท์นะคะ แล้วก็นักแสดงในภาพยนตร์เรื่องเดอะดาวนะคะ เป็นคนธรรมดามันง่ายไปค่ะ น้องแพนค่ะ
เชิญค่ะ
เน่น่ารักจังเลยเดินเกี่ยวเกี่ยวก้อยกันมา
สนิทสนิท
สนิทสนิท
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่โหน่งครับ
สวัสดีค่ะพี่โหน่งสวัสดีค่ะน้องแพน
เชิญเลยค่ะ
เชิญนั่งเลยค่ะอุ้ยหนูชอบเพลงประกอบหนังเรื่องนี้มากเลย
เดี๋ยวผมขอช่วยดาราผมก่อนนะฮะ
นักแสดงนำนะ
เดี๋ยวหนูมีมี
ช่วยหน่อย
ผู้สร้างผู้สมช่วยค่ะ
เก้าอี้นั่งยากเหลือเกิน
พี่โหน่งเชิญค่ะ
ครับผม
จริงหน้าใสสวยมากเลย
ผิวดีมากอ่ะ
ผิวดีมาก
นี่คือหนึ่งในนักแสดงของพี่โหน่ง
ใช่ครับมีทั้งหมดห้าคน
มีทั้งหมดห้าคนเอาวันนี้มาคนเดียวเหรอคะ
วันนี้ทุกคนก็ติดธุระครับบางคนก็ต้องทำงานบางคนก็ต้องเรียนหนังสือครับ
พี่โหน่งค่ะถามหน่อยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้เวลาถ่ายประมาณหนึ่งปีเต็มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับธัญญา
แล้วเหตุผลที่ถึงหยิบเอาเรื่องนี้มาทำเพราะอะไรอะคะ
ปีที่แล้วผมไปอิตาลีครับไปเที่ยวสองอาทิตย์แล้วก็ผมเจอคนเป็นดาวน์ซินโดรมหลายครั้งนะครับเลยแปลกใจว่าในบ้านเราเนี่ยเราไม่ค่อยเจอคนเป็นดาวออกมาใช้ชีวิตข้างนอกใช่ไหมครับไปหาเหตุผลดูปรากฏว่าเหตุผลหนึ่งที่น่าเศร้ามากก็คือพ่อแม่รู้สึกอายที่มีลูกเป็นดาวก็เลยเก็บลูกไว้ในบ้านผมเลยอยากทำหนังเรื่องนี้เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับสังคมเกี่ยวกับคนเป็นดาวน์ซินโดรมครับ
ค่ะนั่นแล้วพอทำปั๊บอย่างที่น้องกิฟบอกตอนแรกคือกระแสดีมากๆแค่เราดูตัวอย่างเรายังอยาก
ดูตัวอย่างหนูยัง
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่แล้วหนูเป็นแฟนคลับพี่เล็กกรีซี่คาเฟ่แล้วคือเราฟังเพลงแล้วเราดูแล้วเราแบบอินมาก
คือพี่โหน่งต้องทุ่มไปทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
หนังเรื่องนี้
หนึ่งปีเต็มครับอ้นเราใช้วิธีถ่ายแบบเรียลิตี้เพราะว่ามันไม่มีสคริปต์ไม่มีบทอะไรเลยก็เอากล้องตามชีวิตเข้าไปห้าคนมันก็เลยลากยาวมาปีหนึ่ง
อ๋อมันเป็นหนังแบบที่ไม่ได้ให้สวมบทบาทเป็นคนนั้นคนนี้
ไม่มีทีแรกทีทีแรกคิดเหมือนกันว่าจะให้พูดสคริปต์พูด dialogue ปรากฏว่าไม่รอดฮะไม่รอดไม่รอด
แต่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เป็นเรียลิตี้ไปเลยแล้วกัน
ครับผม
ต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะได้ไปทดลองฉายในมหาวิทยาลัยเนี่ยสิบกว่าที่เลยไม่ว่าจะเป็นทั้งกรุงเทพต่างจังหวัดนะครับ feedback เป็นยังไงพี่
โอ้โหถล่มทลายครับแจ็คตบมือหัวเราะกันลั่นโรงแล้วก็มีเสียน้ำตาทุกรอบเลย
มีซึ้งด้วย
มีซึ้งด้วยมีซึ้งด้วย
แต่วันนี้เรามีคลิปจากคนที่ได้ดูจริงๆนะคะเดี๋ยวเรามามาดูกันดีกว่าว่าเขาเขาจะพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ทักทายพี่โหน่งธนง วันนี้วู้ดดี้อยู่ที่สิงคโปร์เสียดายที่ไม่ได้ไปอยู่ที่รายการ แล้วก็ต้อนรับทั้งสองคนก็อยากจะฝากบอกทุกคนนะครับว่าหนังเรื่องนี้ The Down เป็นหนังที่ไปดูมาแล้วชอบมาก อยากจะ ชมจริงๆนะทีมงานที่อยู่เบื้องหลังภาพยนตร์เรื่องนี้ว่าคุณทำได้สุดยอดจริงๆ ขอชมเชยพี่โหน่งนะครับ แล้วก็จะบอกว่าน้องแพนเล่นได้น่ารักมาก ก็ขอส่งกำลังใจไปให้ แล้วก็ฝากให้ทุกคนดูภาพยนตร์เรื่อง The Down ด้วยนะครับคิดถึงทุกคนครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
อยู่สิงคโปร์ค่ะ
ขอบคุณมากวู้ดดี้ชอบมาก
ค่ะ
ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่ามาถึงที่นักแสดงนางเอกของเราหน่อย สาวสวย
น้องแพน
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
แพนแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ชื่อนางสาวกมพรกุจิรมนค่ะ ชื่อชื่อแพนค่ะ
น้องแพน
อายุเท่าไหร่แล้วคะแพน
อีกเจ็ดปีแล้วค่ะ
เหรอคะ แล้วแพนนี่เรียนจบแล้วใช่ไหมคะ
จบแล้วค่ะ
จบที่ไหนคะ
จบที่แบบ มกรุงเทพอะค่ะ
มกรุงเทพ
จบคณะอะไรคะ
ค่ะ จบคณะ มนุษยศาสตร์
มนุษยศาสตร์ นี่
มนุษยศาสตร์แล้วตอนนี้
ดูสิก็จบมนุษยศาสตร์นะคุณ
ก็
ครับ
ทำงานที่ไหนคะน้องแพน
อาที่ เอ เอ ไอ เอส ค่ะ
โอ้ทำงานที่ เอ เอส ทำแผนกอะไรคะ
ทำแผนก support
support
ดูแล ดูแลลูกค้าองค์กรค่ะ
ดูแลลูกค้าองค์กรนะคะ
พี่พี่ยังไม่ได้จ่ายค่า เอ เอส เลยค่ะ
อ้าว
พี่สั่งจ่ายได้ไหม
เขาไม่สามารถ support คุณเรื่องนั้นได้ครับ
จะมาวิ่งเต้นตรงน้องแพนไหมคะ
ให้น้องก็ช่วย
ให้น้องช่วยอ๋อ อะโทษได้ยังไงล่ะ
ในตัวอย่างอะเห็นน้องแพนไงนั่งทำงานแล้วก็ดูโคนันไปด้วยชอบโคนันเหรอคะ
อ๋อชอบนิดหน่อยอะค่ะ
พี่โหน่งคะบางคนเขาเข้าใจผิดอย่างบอกว่าคนที่เป็นดาวเนี่ยจะไม่สามารถที่จะเรียนหนังสือได้ไม่สามารถจะทำงานได้ แต่นี่คือเขาเรียนจบนะทำงานได้
นั่นไงฮะนั่นไงคือความเข้าใจของคนส่วนใหญ่ผมก็เป็นครับอ้น เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้ว่าคนเป็นดาวทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
แต่ต่อมาผมก็รู้ว่าเขาเรียนหนังสือได้เขาทำงานได้ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวได้ เล่นกีฬาได้มีไลฟ์สไตล์แบบคนทั่วไปเลย
ก็ทั่วไปเลยก็เหมือนเรา
ใช่เลยครับใช่เลยครับ
อย่างนี้พี่โหน่งเจอน้องแพนได้ยังไงครับ
น้องแพนนี่ผมไปเจอเขาครั้งแรกในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับเขาลงข่าวหน้าการศึกษาว่าเป็นเด็กดาวน์ซินโดรมที่สามารถเรียนจบปริญญาตรีได้ ตอนนั้นยังไม่คิดทำหนังเลยฮะแต่ว่าพอวันหนึ่งคิดจะทำหนังก็เลยอยากได้แพนเนี่ยมาเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ของเรา
ค่ะ
แล้วน้องแพนตอนนี้ไปไหนมาไหนมีคนมาขอลายเซ็นไหมคะ
อ๋อมีเยอะมากค่ะ
ไม่มีทอมไม่มีทอม
แพนรู้ไหมคะ เพื่อนพี่ไปไหนทุกคนยังไม่รู้จักชื่อเลยค่ะ
พี่แจ๊คเนี่ยแหละ
นี่ค่ะเรียกแต่อ้วนดำอ้วนดำงงไปหมดเขาไม่รู้จักชื่อ
แล้วหนังนะจบไปร้อยปีแล้วยังแจ็คแฟนฉันอยู่นั่นแหละ เออยังไม่มีความเป็นของตัวเอง
จริง
โอ้น้องแพนแล้วแล้วมีคนมาขอลายเซ็นขอถ่ายรูปด้วยเลย
ใช่ค่ะมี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 ทั้งคนค่ะ
มี
มีสองคน
มีสองคน
น้องแพน
ความจริงความจริงมีเยอะ
จริงๆมีเยอะ
มีเยอะมีเยอะมีเยอะเขาถ่อมตัวเดี๋ยวกลัวแจ็คเสียใจ
ใช่
แจ็คเสียใจ
ถ่อมตัวเนอะดีแล้วนี่คือพี่โหน่งค่ะน้องแพนนี่คือถือเป็นนางเอกเลยไหมคะ
เป็นหนึ่งในห้าคนครับอ้นแล้วก็มีเบียร์เบียร์ทำงานที่สตาร์บัคมีแบงค์อยู่ยูนิโคลแบงค์นี่แซ่บเวอร์ครับใคร
แบงค์แบงค์เต้นแซ่บมาก
เต้นแซ่บมาก
ยูนิโคลสาขาอะไรจะไปถ่ายรูป
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์
แล้วก็มีออมอันเป็นฝาแฝดดาวน์ซินโดรม
เล่น
อันนี้เป็น
กีฬาใช่ไหมคะ
กีฬาครับกิฟเป็นบอชชี่ทีมชาติไปได้เหรียญทองที่ประเทศกรีซด้วยนะ
น่ารักมาก
ไม่ธรรมดา
นี่ไงแล้วเวลาเขาอยู่รวมกันพี่โหน่งจัดการเขายังไงคะเวลาจะบอกให้เขาทำงานอย่างนั้นงี้
ก็คุมไม่ค่อยได้ครับ เราเราอย่าไปหวังให้เขาปรับตัวเข้าหาเราครับอ้นเราต้องปรับเข้าหาเขาเพราะ speed ของเราเนี่ยมันอาจจะเร็วเกินไปเราก็ต้องปรับช้าลง
คือเราต้องค่อยๆ
take it easy ไปอย่าไปซับซ้อนเขาสอนพวกผมเยอะเลยนะฮะ
พี่โหน่งต้องเลยต้องเล่นด้วยเลยใช่ไหม
ใช่ก็ก็ผมว่าดีเหมือนกันที่เราปรับจากคนปกตินะเป็นคนพิเศษบ้างมันก็เออผมว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาผมใจเย็นขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่
โอ้ดีเลย
มันเหมือนจริง ๆ แล้วอ่ะเราอ่ะควรจะต้องปรับให้เข้าใจกับพวกเขานะพี่พี่โหน่งเหมือนเป็นตัวแทนของพวกเราว่าแบบจะได้เข้าใจพวกเขามาก
ก็มีน้องหนึ่งในนี้ที่เขาบอกว่าความทุกข์ของเขาเนี่ยความทุกข์เลยนะทุกข์ที่สุดของเขาคืออะไรรู้ไหมรถติด
รถติดเหรอ
ทุกข์ที่สุดคือรถติด
ใเพราะว่าถ้าถามพวกเราเนี่ยเรื่องอะไรที่ทุกข์ที่สุดในชีวิตโอ้โห
ใช่ไหมคะ รถติดนี่มันไม่ได้อยู่ในหัว
เราจะคิดถึงปัญหาชีวิตที่ใหญ่โตแต่เบียร์เบียร์เออเบียร์เบียร์นี่ต้องนานแบบชีวิตไม่ค่อยมีเรื่องทุกข์อ่ะรถติดแล้วกัน
รถติด
รถเมล์แน่น
ใช่แล้วความสุขที่สุดของเบียร์คือแขกเต็มร้านลูกค้าเต็มร้าน
เพราะว่าเบียร์ทำงานอยู่สตาร์บัคก็ให้สติปทั้งวันเลยน่ารักมาก
บางเวลาเราก็อยากมีความคิดแบบเขานะเราจะได้ไม่ต้องทุกข์เยอะจริง
ๆแพนครับหนังเรื่องนี้เล่นยากไหมครับผมชอบเล่นหนังไหม
ก็ยากที่ไหนเพราะว่าก็พยายามคนจะตามทำเยอะเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะแล้วพี่โหน่งใจดีไหมพี่โหน่ง
ครั้งใหญ่ครั้งใจดีมากค่ะว่าเอแพนมาทำเรื่องเดอะดาวอ่ะมีภาษาให้ค่ะ
โอ้โหสองร้อยสองร้อย
ไม่พอเห็นแพนแล้วอะกิ๊บคิดถึงถึงตัวอย่างในหนังอะที่แม่แพนปะคะที่บอกว่าเก็บรูปลูกไว้ในกระเป๋าตังค์
ใช่
ว่าแบบเอาไว้โชว์ให้คนอื่นดูว่าลูกอะเนี่ยถึงจะเป็นแบบดาวน์ซินโดรมแต่ว่าลูกก็เรียนจบปริญญาคุณแม่อยู่ทางนู้นคุณแจ็คครับคุณแม่
ไหว้ใคร
อยู่ทางนู้นครับ
นี่คุณก็พาผมไหว้ผิดไปด้วยนะ
อยู่ทางนู้นครับ
อย่างที่อย่างที่กิฟบอกเลยนะสิ่งหนึ่งที่ผมพบก็คือความรักความผูกพันของครอบครัวดาวน์ซินโดรมเขาจะเหนียวแน่นกว่าครอบครัวปกติมากเพราะลูกเขาต้องอาศัยการผลักดันดูแลเป็นพิเศษ
อันนี้ถามได้ที่บ้านมีสามคนเลย
ใช่เนี่ยเมื่อกี้พี่ย่าเล่าให้ฟังค่ะ
คือพี่ชายคนโตก็เป็นดาวพี่ชายคนโตของพ่อ
ค่ะ
แล้วก็น้องน้องชายคุณย่าแล้วก็ลูกคุณลุงสามคนเลย
ค่ะย่าเลยจะเข้าใจมากเลย
เข้าใจค่ะแล้วรู้สึกมีความสุขมากเลยที่ได้อยู่กับกับคนที่เป็นดาวน่ารัก
แล้วพี่ย่าบอกว่าเขาใช้ชีวิตปกติ
ปกติใช่ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าจะได้ดู ที่โรงคือวันนี้
เข้าวันนี้วันแรก
เนี่ยเดี๋ยวเก็บเสร็จงานแล้วเดี๋ยวไปดู
ฮะ
ยังไงคะฝากหน่อยค่ะ
ครับผมผมว่า เดอะดาว นี่เป็นหนังที่นานๆจะมาเกิดทีนะครับ เป็นหนังที่ดูแล้วคุณจะเปิดใจได้เรียนรู้เอ่อคนที่อยู่ร่วมโลกกับเราสำคัญก็คือหนังเรื่องเนี้ยสนุกมากๆนะถามวู้ดดี้ดูได้ มีหัวเราะมีร้องไห้มีความซาบซึ้ง แล้วก็ที่สำคัญก็คือดูแล้วคุณจะได้พลังใจอย่างมากๆ
ค่ะ
มีคนบอกว่า เดอะดาว นี้อาจจะสร้างปรากฏการณ์แบบแฟนฉันก็ได้นะฮะ
นี่
หนูว่าอาจจะมากกว่าเพราะว่านักแสดงวันนี้
ร้อยล้านร้อยกว่าล้านสองร้อยล้านเลยพี่นี่เรื่องจริงครับ
หนูว่ามันจะเป็นกระแสปากต่อปากเลยเพราะว่าทุกคนดูแล้วก็เหมือนอิ่มใจ
แพนไปดูไหมคะ วันนี้จะพาคุณแม่ไปดูไหม
อ๋อหนูหนูไปสี่รอบอะค่ะ
ดูไปสี่รอบโอ้ย
ดูไปสี่รอบเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้
แจ็คช่วย
ได้เออเออถ่ายในรายการด้วยเออ
เพราะว่า
แจ็คเกาะกระแสอ่ะ
เปล่าเราใช้ หก เอส
เอออะไรยังไงยิ้มค่ะลูกยิ้มนี่เออ
ขอบคุณครับ
ติดตามสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
Facebook ครับ แล้วก็โซเชียลเน็ตเวิร์กทุกอันเลยครับ ของ The Down Movie ครับ
ค่ะโอเค
ไปดูกันเยอะๆนะคะ วันนี้นะคะวันแรก
ใช่
ขอบคุณพี่โหน่งนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่โหน่งครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ดังแล้วนะลูกนะ
คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
อ้าว
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
กดตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออ กดดิ ไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
อ้าว ไม่ไม่ไม่กด
ไม่เอาไม่เอา
กดเดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอะ
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอา กดเถอะ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
กดก็ได้อะ
อ่ะกดกดอ่ะกด